ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวเซลนายด้วยนะครับผม วันนี้เลยอยู่กับคลิป แนะนำผู้เล่นใหม่ผมเกี่ยวกับการจัดทีมตรีมังกรนั่นเองครับ <laughs> สาเหตุที่ทำคลิปนี้ก็เพราะว่าตอนนี้ก็มีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาหลายๆตัวผมที่เอื้อต่อการเล่นสไตล์ตีมังกรมากขึ้นครับผม หรือว่าคือ สายทำเวลาตีบอสนั่นเอง <laughs> ก็มังกรที่ผมปกติถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนมากๆเนี่ยตัวนี้ก็ใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีในการจบ แล้วก็ต้องใช้หลายแผนการเล่น แต่เนื่องด้วยการอัปเกรดแบบใหม่มาผมตัวละครก็จะเอื้อในการเล่นครับผมทำให้การตีตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ถึง ห้า นาที โดยคราวนี้ผมก็จะแนะนำครับผมทีมตีมังกรที่ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีถึง สาม นาทีต่อ หนึ่ง ตัว แต่อาจจะต้องกดบังคับเองในการตีครับผม แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าทีมนี้มียังไงบ้างอ่ะ ก่อนที่จะเริ่มไปดูตัวละครผม ผมก็จะเปิดคลิปการตีให้ดูก่อนเลยแล้วกัน ก็ไปดูกันเลย โดยทีมที่ผมแนะนำในวันนี้ผมก็จะมีไซอินเป็นตัว damage หลัก มี buff จากลีน่าครับผม แล้วก็มี buff จากไอรีน มีซีครับผม เอาไปกันสถานะ stun รวมไปถึงตอบโต้ด้วยครับผม ให้ซีกเนี่ยตอบโต้เยอะที่สุด มีเซล่าผมเพิ่มจุดอ่อนเดี๋ยวส่วนสาเหตุที่ทำไมผมถึงเอาใส่เซล่ามา เดี๋ยวค่อยอธิบายกันช่วงท้ายคลิปได้ผม ช่วงแรกมาก็ไม่มีอะไรมากผม buff นู่นนี่นั่นไปครับผม เพื่อให้ลีน่าเนี่ย ใช้ skill awake ให้ได้ไวที่สุดครับ เพราะว่า damage ส่วนมากเนี่ยมันมาจากลีน่า awake นั่นเอง ก็ฟันฟันไปก่อนนะผม สบายๆ damage ธรรมดาก็อยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆครับผมสำหรับการฟันแบบมี buff เล็กน้อย มันจะแรงมากๆเลยครับผม ก็ต่อเมื่อ อ่าลีน่าได้ skill awake ครับผมที่จะเพิ่ม damage cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ awake มาแล้วผมก็เตรียมใช้กันเลย ติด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 พิงครับผม ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ย บางคนก็ใช้นกลาเชล บางคนก็ใช้แมว บางคนก็ใช้ตัวโคมครับผม ซึ่งแล้วแต่คนเล่นเลย อันนี้ไม่ว่ากัน อ่ะพอเซอิน awake ผม เดี๋ยวก็เตรียมดู damage กันดีกว่าว่าจะแรงขนาดไหน ปึ๊บ อ่ะซิกตอบโต้ผม ข้อดีของการทำซีให้เนี่ยตอบโต้เยอะที่สุดก็คือมันจะลบ cooldown ผมทำให้เซเกนเนี่ยมีโอกาสออก skill เร็วมากๆเลย ปั๊บพ่นไฟมาตอบโต้กลับครับผม ฟันที่หนึ่งตึ๊บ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 ดูครับเลือดอู้แรงขนาดไหน <laughs> นี่แค่ฟันไปทีเดียวผมก็เกือบจะครึ่งหลอดอ่ะพอ buff หมดก็อย่าลืมเติมด้วย อ่ะเห็นว่าพอซิกตอบโต้ปุ๊บเซอินจะตอบโต้ได้ทันทีเลย ดู damage กันดีกว่าผม อันนี้ เก้าแสนสาม ฟันตึบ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 อืมเด้งไปแสนเจ็ดหมื่นห้าครับผม ก็โอ้โห แรงมากๆเลยผมประมาณ หกแสนถึงเจ็ดแสน ต่อการฟันหนึ่งทีเมื่อได้ buff ก่อนเนี่ยผม ใช้เวลาโดยรวม ประมาณ สองนาที ยี่สิบถึงสามสิบ วิครับผม แต่อาจจะมากขึ้นตามจำนวนของของผู้เล่นที่ใส่ผมว่าใส่อุปกรณ์ดีหรือเปล่า ฟันอีกทีนึงครับผม เพื่อการันตีว่าน่าจะตาย ตึบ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 นี่ สังเกตได้ว่าฟันเพียงแค่ สามถึงสี่ ทีแบบติด buff ก็ฆ่ามังกรได้อย่างสบายเลยครับผม กลับมาดูเรื่องที่ของใส่แต่ละตัวเลยดีกว่าว่าผมใส่อะไรกันบ้าง อ่ะ ตัวแรกเลยครับผม เซอิน ก็ใส่ดาบบอสสองอันนะผม ใส่หนึ่งจุดออน แล้วก็หนึ่งเร็ว ซึ่งผมก็มีแค่นี้ <laughs> ผมก็เลยใส่ตามนี้เลย โดยเซอินเนี่ยมี buff พื้นฐาน critical อยู่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่ไปคีครับผม ใส่จุดอ่อนกันเร็วแทน ถ้าเกิดเป็นวุธธรรมดาก็อาจจะใส่ สองจุดอ่อนนะผม เพื่อที่จะได้การันตีจุดอ่อนมากขึ้น อาวุธก็เป็นตอบโต้ เครื่องประดับ อ่า ก็เป็น critical ครับผม ความแรง gem ตามนี้ได้เลย ความเสียหาย cri ค่าความเสียหายโจมตีแล้วก็ดูดเลือด ถ้าจะให้ดีสุดก็คงเอาความเสียหายจุด อ่า การโจมตีออก แล้วก็ใส่แรง damage ครับผม หรือว่าโฟกัสจุดอ่อน damage นั่นเอง Limit Break ผมก็ใส่แค่ตัว damage ธรรมดาครับผม ตัวต่อมาผมลีน่าอ่ะอีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆเลย ผมก็ใส่สองเร็ว สองเลือด แหวนไม่ได้ใส่ผม ใส่ gem ตามนี้ บล็อกตอบโต้ดูดเลือด เอาไว้สำหรับลงมังกรหรือว่าลงนุ่นนั่นโดยเฉพาะเลยผม Limit Break ก็ไม่ได้ใส่ผม <laughs> ตัวต่อมาไอรีน สาเหตุว่าที่ทำไมผมถึงใส่ไอรีนเข้าไป เพราะว่า skill buff ของลีน่าผม ไม่ทับกับ skill passive ของไอรีน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง skill buff มันจะทับกัน ก็แน่นอนผมใส่สองเร็วเหมือนเดิมสองเลือด แล้วก็ ใส่ดูดเลือดบล็อกหรือความเสียหายอ่ะแต่ตอนนี้นี่ผมใส่เลือดบล็อกครับผมเพราะว่าเป็น beta เก่าที่ก่อนหน้านี้ ผมก็ใส่เลือดบล็อกมาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนของเลยผมซึ่งก็ใช้ใช้ได้ครับไม่เป็นไร ซีครับผมอีกหนึ่งตัวที่สำคัญที่จะคอยลบ cooldown เพิ่ม cooldown ให้กับทีมทำให้ซีนเนี่ยออก skill เร็วขึ้นครับผม ก็จะใส่หนึ่งเร็ว หนึ่งจุดอ่อน แล้วก็สองตอบโต้ทำให้ต่อซีเนี่ยตอบโต้เยอะที่สุดในทีมผมเพื่อเวลามังกรตีห้าเป้ามาเนี่ยซีจะได้ตอบโต้เราจะได้ skill passive ก็คือ เวลาซิกตอบโต้ก็จะลบ cooldown สิบวินาทีทำให้เซอินเนี่ยออก skill ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นและต่อเนื่องมากขึ้นผมใส่จุดอ่อน ความเสียหายโจมตีแล้วก็ค่าความเสียหาย critical ใส่ประดับก็เป็นดูดเลือดผมอย่างน้อยควรจะมีดูดเลือดสักหนึ่งอัน เพื่อที่จะยื้อชีวิตของซีไว้นานๆ ตัวสุดท้ายผมที่ผมเลือกใส่เซล่าก็เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นนะผมเซอินผม จุดอ่อนมันมีแค่อันเดียวผม แล้วก็ใส่หนึ่ง speed ก็เลยขาด damage จุดอ่อนไป ผมก็เลยต้องใส่เซล่ามาเพื่อ buff จุดอ่อนให้ทีม ในกรณีที่มีอุปกรณ์สองจุดอ่อนอยู่แล้วเนี่ย สามารถใส่ตัวละครตัวอื่นได้ผมไม่จำเป็นต้องเป็นเซล่า ผมก็ใส่สองเร็วสองเลือด แล้วก็ตามนี้ได้เลยครับผมสำหรับ gen อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ครับผมแล้วแต่ผู้เล่นเลย สัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมครับผม <laughs> ใช้แมวก็ได้เหมือนกันสำหรับคนที่งบน้อย แต่สำหรับคนที่มีนกราเชลก็ใช้นกราเชลก็ได้เหมือนกัน หรือจะใส่ตัวโคมที่ลบ cooldown skill สิบวิก็ได้เหมือนกันครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้อยู่ อ่านี่ก็เป็นการแนะนำคร่าวๆครับผมสำหรับคนที่อยากจะทำทีมตีมังกรรายวันเนี่ยให้จบเร็วๆ แล้วก็ได้ damage สูงๆ เอาไปแย่งคนอื่น <laughs> ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็มีตัวละครใหม่มากขึ้นนะผม การจัดทีมก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละยุคสมัย ซึ่งผมว่าทีมนี้เนี่ยในตอนนี้ปัจจุบันมันน่าจะ work ที่สุดแล้ว <laughs> อาจจะมีทีมอื่นที่ work กว่านี้ก็ได้ครับผม <laughs> ก็ใครมีทีมที่ดีกว่านี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้ผม ผมก็จะมาประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับนะครับผม เหมือนเดิม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามผมทั้งใน Chanal YouTube แล้วก็ Fanpage เป็นกำลังใจด้วยผมในการทำคลิปที่มีคุณภาพต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า โชคดีครับ <laughs>
You ass, I get out of my jungle.